สวัสดีครับ ไปกลุ่มที่สองบวกหนึ่งเจาะไปที่พวกเราดี นึกภาพที่กลุ่มใดก็แล้วแต่นะครับ มาพัฒนาเครื่องมือคุณภาพ สี่ ชุดนี้ประกอบไปด้วย สาม สาม ห้า แล้วก็ สี่คูณสี่คูณเจ็ด นำไปใช้พี่ครับ จะเป็นกลุ่มที่ดีมากเลยนะครับ อันนี้จะถือว่าเป็นรางวัลชีวิตเลยก็ว่าได้ เรามาเริ่มกันเลยครับ คุณภาพภาพเครื่องมือ สาม อันนี้อยากให้ร่วมพัฒนาพี่ มันเป็นสูตรเศรษฐีง่ายๆ ก็คือการที่คนเราร่วมคิด ร่วมคุย แล้วก็ร่วมทำอย่างต่อเนื่องพี่ ปัญหาก็คือเราไปคุยกับทีวีดีกว่า คุยกับคนที่ไม่ถูกใจอ่ะ แต่เราอยากอยู่กับเขาไปนานๆอ่ะ พี่ครับ มันมีแต่จะจะมีแต่ปัญหา แต่ถ้าเราลองคุยกันสักนิด สักนิดนะครับ ลองร่วมคิด ลองร่วมทำครับพี่ พี่ครับ มันคือ มันไม่ใช่แค่ว่าเศรษฐีอย่างเดียว มันไม่ใช่ว่าจะต้องเป็นเจ้าสัว เหมือนที่เจ้าสัวท่านเคยทำมานะพี่ มันคือความสุขในชีวิต คือวิดีโอนี้ทำไปแล้วพี่ แล้วก็ผมฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ ใครก็แล้วแต่ที่ไปอดทนกันหน่อยอ่ะ คือไม่ใช่อยู่ดีฉันจะไปเล่นเกมของฉัน ฉันจะไปอยู่ในมุมมุมของฉัน แต่ฉันจะอยู่เป็นครอบครัวเดียวกับเธอ ฉันจะอยู่หน่วยงานเดียวกับเธอ แต่เราจะไม่ยอมร่วมคิด ร่วมคุย ร่วมทำกัน เราจะอยู่ท่ามกลางความแตกแยก บ้านที่ปูนกับตัวอิฐไม่ได้ผนึกกันแน่น มันไม่ได้เจริญหรอกครับนะครับ เอาแค่นี้ครับ ปัญหาคือเราไม่ยอมแค่นั้นเองครับ เราไม่ยอมที่จะร่วมคิดร่วมคุยร่วมทำให้นานพอจนไปถึงจุดที่ถูกคอเข้าขา อันนี้ก็ฝากไปทำการบ้านครับ เพราะว่าบอกไปแล้วตั้งแต่วิดีโอก่อนๆนะครับ ต่อไปครับ คุณภาพอีกสามอย่างนะครับ ก็อยากให้ไปร่วมพัฒนาอีกนะครับ ก็คือเป็นสูตรเศรษฐียุคใหม่ครับ ก็คือเราพัฒนากันไปแล้ว โลกทุกวันนี้เรามีการศึกษาครับ อยากให้ร่วมเรียนรู้พี่ การเรียนรู้ไม่ได้เป็นลักษณะที่นึกอย่างเดียวหรือเอาไปทำข้อสอบอย่างเดียวนะพี่ เหมือนกับคนนึกบ้านนึกนึกภาพบ้านอ่ะอยากได้บ้านอ่ะก็นึกในหัวเสร็จแล้วก็มาวาดภาพบ้านมาวางแผนว่าจะสร้างบ้านได้ได้ยังไง จากนั้นก็ไปทำงานเพื่อมาสร้างบ้านจริงๆ หรือไปลงมือสร้างบ้านจริงๆนะครับ การเรียนรู้ที่ดีเนี่ยมันก็จะเกิดขึ้นจากแบบนั้นนะครับไอการเรียนรู้แบบนึกอย่างเดียวหรือท่องจำข้อมูลในทำข้อสอบอย่างเดียวพี่ครับ เป็นการเรียนรู้ที่ลดความมั่นใจ ต่อไปนะครับ คนเรามันร่วมฝึกกันได้พี่ แล้วก็ร่วมสร้างสิ่งต่างๆขึ้นมาได้ครับ ปัญหาก็คือเหมือนข้อแรก เราไม่ยอมที่จะมาอดทนกัน กับคนที่อยู่เป็นครอบครัวเดียวกัน เป็นหน่วยงานเดียวกัน หรือในทีมที่จะพัฒนาสังคมบ้านเมือง มันไม่ถูกคอไม่เข้าขา ไม่รู้คุณค่า ไม่รู้จังหวะลงตัวของกันและกัน พี่ครับ เราเรียนหนังสือมาก็ตั้งนาน เราเล่นเกมได้นาน เราดูทีวีได้นาน แต่เราจะร่วมเรียนรู้ ร่วมฝึก ร่วมสร้างกันให้นานจะได้ไหม โอเคนะครับ ต่อไปนะครับ คุณภาพอีกห้านะครับ อันนี้เป็นสูตรดียั่งยืน ก็คือร่วมดูให้ดี ร่วมรู้ให้ดี ร่วมสร้างให้ดี ร่วมเล่นและเสพให้ดี แล้วก็ ร่วมตายจากโลกนี้ไปอย่างดีๆฝากไปลองนึกดูนะครับ เราดูได้ดีไหมคุณภาพของการดูบางบางคนนะครับดูปุ๊บ คนนี้เราเคยเกลียดเราก็เกลียดอยู่อย่างนั้นแต่ถ้าดูเจาะลึกลงไปเราจะรู้ว่าอ๋อความเกลียดมันอยู่ที่เรานะเขาก็อาจจะมีดีนะคนที่เราเกลียดอะเกลียดมากๆเลยคนด่าทั้งประเทศพี่ครับ เขาก็มีคุณแม่ที่รักเขา เขาก็มีญาติพี่น้อง มีคนใกล้ตัวที่รักเขาเหมือนกันนะโอเคไหมครับเพียงแต่เขาเป็นคนที่เรารู้จักกันไปในวงกว้างแล้วมีคนด่าเขามากขึ้นไปเจาะข้อเสียของเขานะครับอยากให้ฝึกดูให้เก่งไม่ใช่ดูแค่คนนะการดูดูได้กว้างครับ แล้วคนที่ดูได้ดี จะสามารถคว้ารางวัลของชีวิตเพื่อพัฒนาต่อได้นะครับ รู้นะครับพี่ผมจะบอกว่ามีรู้ภายในก็คือรู้ที่ผุดขึ้นจากตัวเราเองรู้ภายนอกแล้วก็รู้จากการทดลอง ให้เห็น ผลจริงการทดลองทางวิทยาศาสตร์นั่นแหละครับแต่ทั้งหมดมันมาเสริมรู้ภายในนี่คือเรื่องการรู้การสร้างครับพี่เราสามารถสร้างสิ่งต่างๆได้มากมายแต่ปัญหาก็คือบางครั้งเนี่ย เรามีพ่อแม่ที่เลี้ยงเราเรามีสังคมบ้านเมืองอยู่ในบ้านเมืองที่ในน้ำมีปลาในนามีข้าวมีรัฐบาลที่สปอยเราพูดง่ายๆจนบางครั้งเราเสียนิสัยนะครับเราติดเล่นติดเสพมากเกินไป บางครั้งเราสนุกกับการเล่นเสพแต่เราเป็นทุกข์ เรารู้สึกว่าโดนบังคับให้ต้องสร้างเนี่ยคือปัญหาด้วยนะครับแล้วก็ให้มันตายได้ดีอะพี่เกิดมาให้ตายได้ดี ใครจะพูดถึงเรื่องกฎแห่งกรรมพูดถึงการเวียนว่ายตายเกิดก็ ไปลองต่อดูนะครับอยากให้ดูวิดีโออื่นด้วยเราจะเข้าใจครับปัญหาคืออะไรครับ ปัญหาก็คือความไม่สมดุลครับพี่ เราสร้างอย่างเดียวเรายอมไหมล่ะเราดูดูได้ดีไหมนะครับบางครั้งสิ่งที่เราทำเนี่ยเราคิดว่าเรามีบุญนะพี่แต่สิ่งที่เราทำเนี่ยมันทำให้เราเสียชาติเกิดอันนี้ต้องไปลองนึกดูนะครับปัญหาคืออะไรนะครับแต่ถ้าเป็นผมผมทำวิดีโอเนี่ยอันเนี้ยผมบอกเลยนะครับพี่ว่าใครก็แล้วแต่ที่เชื่อนะครับเชื่อสูตรดียั่งยืนเนี่ยผมอยากให้มาเจอกันพี่ผมจะรวมกลุ่มสร้างแบบนี้ขึ้นมาจริงๆครับ ดูรู้สร้างเล่นเสพ แล้วก็ตายได้ดีอะพี่อยากรวมกลุ่มคนที่สนใจจะสร้างแบบนี้ขึ้นมาจริงๆให้เป็นแบบอย่างพี่แล้วก็บอกญาติเลยว่าเอ้ยดาม ทำยังไงถึงจะดีแบบนั้นพี่ครับ มาเริ่มตรงนี้แล้วครับพี่ครับถ้าพี่จะเอาจริงผมจะส่งเสริมพี่ครับผมอยากไปถึงจุดนั้นครับอ่ะต่อไปครับ คุณภาพตัวที่สี่ก็คืออันนี้ไม่ให้แย้งเลยครับพี่เป็นสูตรสี่คูณสี่คูณเจ็ดนะครับเรามาดูกันแบบคร่าวๆแล้วกันนะครับก็คือในเรื่องของผลงานคือคนเราทุกวันนี้เราใช้ชีวิตเราต้องการแก้วพี่เราต้องการสมุด เราต้องการปากกานะครับพี่ เราต้องการไมโครโฟนเพื่อมาคุยกับพี่ๆนี่แหละครับแต่ถามว่าสิ่งเหล่านั้นมันเกิดขึ้นมาได้ไงพี่ครับคนที่มีฝีมือดีพี่ใช้มือเด็ดรวงข้าว อาจจะได้วันละสามสิบกิโลกรัมนะครับ แต่ถ้าเราใช้เคียวพี่ครับมันได้เป็นหลายร้อยกิโลกรัมเลยนะเครื่องมือดีกว่าใช่ไหมพี่ฝีมือก็ดีนะครับพี่แต่คนที่ฉลาดเครื่องมือมาดีกว่าแล้วเคยเห็นไหมครับกดปุ่มปุ๊บ โรงงานทำงานไปเลยใช้คนดูแลไม่กี่คนแต่เกิดผลิตภัณฑ์ออกมาเกิดรถยนต์ออกมานะครับก็คือคนที่ฉลาดนำเครื่องมือเนี่ยไปวางระบบแล้วผลิตของออกมาไม่แน่นะครับในอนาคตอาจจะมีระบบที่ปลูกผักทำกับข้าวมาให้คนกินในประเทศไทยเลยก็ว่าได้ถ้าวิดีโอนี้ไปถึงญาติของเราที่เก่งจริง ดีจริงแล้วก็ใจบุญจริงงั้นเนี่ยฝากต่อวิดีโอนี้นะครับบอกต่อบอกไปพี่ๆนักข่าวเลยนะครับไม่ต้องไปคิดมากพี่ถึงเวลาเนี้ยดามไม่จำเป็นต้องเก่งแต่คนไทยแปดสิบล้านคน มีคนที่เก่งดีและใจบุญผมว่าเกินหมื่นคน ให้ท่านเหล่านั้นนะครับพี่มารวมกลุ่มกันอาจจะเป็นกลุ่มละร้อยกลุ่มละร้อยกลุ่มละร้อยแล้วท่านผลิตอะไรดีๆมารองรับพวกเราที่อยากดีอยู่แล้ว นะครับพี่โอ้โหพี่ มันง่ายจริงๆแล้วที่สำคัญที่สุดบรรยากาศครับบรรยากาศนึกถึงห้องสมุดครับพี่แต่มันไม่ใช่ห้องสมุดที่เป็นห้องสมุดแต่มันเป็นห้องเครื่องมือจัดวางไว้อย่างเป็นระเบียบมีประแจเบอร์แปดอยู่สามตัวมีเครื่องตัดเหล็กอยู่มีเครื่องอะไรอยู่นะครับพี่เป็นห้องไว้ ที่หมู่บ้านหมู่บ้านแห่งหนึ่งพี่คิดว่าหมู่บ้านนั้นเนี่ย จะมีคนมาหยิบเครื่องมือ แต่เราไปฝึกเขาก่อนนะฝึกให้เขาหยิบแล้วก็เข้ามาคืนพี่พี่ครับการพัฒนาช่างใน หมู่บ้านนั้นจะดีขึ้นไหมครับนึกถึงตอนลูกชายผมอายุสองขวบตอนนี้เขาจะห้าขวบแล้วนะครับเขาไปสวนสาธารณะเขาบอกพ่ออุ้มอุ้มอุ้มพี่ครับ เด็กสองขวบกว่าผมบอกไม่อุ้มหรอกไม่อุ้มหรอกแต่มีเด็กกลุ่มนึงพี่อายุประมาณหกขวบบ้างเจ็ดขวบบ้างวิ่งมาเขาวิ่งมาเป็นพรวนเลย ลูกชายผมก็มองพี่ครับเดินวิ่งตามเขาไปอ่ะมันคือบรรยากาศพี่นะครับจริงอยู่บางทีเราจะพูดว่าเด็กทำไมมันเรียนยากจังเอ้ย พี่ครับระบบการศึกษาเป็นสิ่งที่น่ากลัวนะ ถ้าเกิดว่าถึงขั้นจะต้องกลัวเด็กว่าสอบไม่ได้อะจะต้องมาบอกแนวข้อสอบจี้ให้เด็กไปอ่านพี่ครับ ให้เด็กตกบ้างก็ได้เพื่อที่เขาจะได้รู้ว่าอ๋อ ฝึกทักษะในการที่จะดึงข้อมูลความรู้ออกมาจากจากหนังสือจากข้อความอะพี่คือฝึกหยิบของดีได้ด้วยตัวเองครับอันเนี้ยฝากไว้แค่นี้นะพี่แต่ผลงานคือฝีมือเครื่องมือระบบ และ บรรยากาศโอเคนะครับต่อไปครับความถนัด ความถนัดของคนมีแตกต่างกันความถนัดตัวแรกคือเทคนิคเทคนิคก็คือคนที่ทำหลอดไฟมาให้เราคนที่ทำกับข้าวอร่อยคนที่สอนคนอื่นได้ดีนี่คือความสามารถทางด้านเทคนิค คนที่สามารถรักษาคนได้ดีนะครับนี่คือความสามารถทางด้านเทคนิคซึ่งโลกใบนี้ฝึกความสามารถทางด้านเทคนิคกันเยอะมาก โอเคไหมครับพี่ต่อไปนะครับความสามารถในการอ่านเกมความความสามารถในการอ่านเกมก็คือการที่คนเรารู้ว่าอ๋อ คือไดโนเสาร์ถ้าเขาอ่านเกมเป็นนะเขาก็รู้สึกว่าอ๋อถ้าเราทำให้ผู้นำเนี่ยเป็นคนที่กัดกินเก่งๆเนี่ยสักพักเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยท่านจะส่งอุกกาบาตลงมาแล้วทำให้สัตว์ไดโนเสาร์สูญพันธุ์พี่ ถ้าไดโนเสาร์มันอ่านเกมออกอย่างถ้าคนเราอ่านเกมออกก็จะรู้ว่าอ๋อการที่เรามุ่งพัฒนาอะไรต่างๆโดยที่ไม่ใส่ใจสิ่งแวดล้อมเราเติมสารพิษโดยเฉพาะเติมคาร์บอนเนี่ยเข้าไปในอากาศมากๆต่อไปอากาศมันจะแปรปรวนแล้วเราจะอยู่กันไม่สุข เราจะเกิดโรคอะไรต่างๆพัฒนาขึ้นมาอีกเยอะนะครับพี่แต่ถ้าเราเริ่มกระแสด้วยการเรารักตัวเองเรารักคนรอบข้างเรารักสิ่งต่างๆเราฉลาดใช้ไม้ใช้เหล็กอย่างทนุถนอมเราฉลาดพัฒนาภูมิปัญญาที่ดีทดลองให้ดีก่อนก่อนนำมาใช้ไม่ใช่อยู่ดีทดลองระเบิดนิวเคลียร์อ๋อเอามาขู่กันเลย เอามาทำกันเลยอย่างเงี้ยอันนี้คือไม่ฉลาดอ่านเกมพี่พูดง่ายๆแล้วกันนะครับอย่างเช่นเราเอาภูมิปัญญาของท่านเจงกิสข่านภูมิปัญญาของคนที่แบบ ล่าอาณานิคมมาพัฒนาต่อมาอยู่ในตัวเราอ่ะมันไม่น่ารักไงครับมันก็ไม่ไปต่อแต่ละถ้าเราเห็นทฤษฎีพอเพียงแล้วเรามาทำให้เกิดขึ้นกับความรักของตัวเราพวกเรามันก็ดีไงพี่ซึ่งความสามารถในการอ่านเกมเนี่ย ยังมีน้อย นะครับคือคนที่เขาอ่านเกมได้ดีอย่างอย่างบิลเกตเขาบอกว่าอ๋อคอมพิวเตอร์ดีนะแต่แนวทางก็คือซอฟต์แวร์ที่จะใช้คอมพิวเตอร์เนี่ยต่อไปจะเป็นผู้นำ บิลเกตเขาก็เลยมาพัฒนาครับพี่อย่างผม อ่านเกมตอนนี้ผมบอกว่า มนุษย์เนี่ยพัฒนาไปได้เยอะต่อไปเขาจะจ้างงานคนน้อยลงคนต้องแข่งกันมากขึ้นพี่ครับผมก็มองว่าอ๋อเราเติมความรักเข้าไปในตัวคนดีไหมเราให้คนมารวมตัวกัน มารักกันนะดีไหมผมไม่ได้บอกว่าทุกคนต้องมารักกันนะแต่ผมบอกว่าคนที่จะรักกันได้มารวมตัวกันแล้วพลังรักเนี่ย มันจะไปดึงดูดคนให้มาสนใจมากขึ้น มันก็จะมีโอกาสที่จะรวมกลุ่มกันมากขึ้น แล้วคนที่เคยรักกันน่ะมันก็จะรักคนอื่น ได้ง่ายขึ้นเหมือนกันเหมือนกับคนที่เคยเกลียดอ่ะมันก็จะเกลียดคนได้ง่ายขึ้นคนที่แบบ เคยเอาชนะคนอื่นมามากแล้วเคยโกหกเคยแอบเคยอะไรมามากมันก็จะไปทำอย่างนั้นกับคนอื่น ได้ง่ายขึ้นไงครับ มันเป็นธรรมชาติพี่นะครับนี่คือการอ่านเกมต่อไปความถนัดที่สามคือเชียร์พี่พี่เคยรู้สึกไหมครับคนนี้ไม่ต้องเก่งมากหรอกแต่เราอยากอยู่ใกล้อะ เขาพูดอะไรมาแล้วเราก็ชื่นใจอะนั่นแหละคือคนที่มีเมล็ดพันธุ์นะครับพี่ของการเชียร์ถ้าเข้าไปต่อยอดนะพี่ครับคนเหล่านี้ก็มีค่าต่อไปก็คือคนที่รู้แจ้งเห็นจริงเหมือนกับพระพุทธเจ้าพี่ง่ายๆนะครับพระศาสดาต่างๆรู้แจ้งเห็นจริงนะครับพี่ ท่านไม่ต้องทำอะไรมากหรอกพูดมาคำเดียวอ่ะโอ้โหใช่เลยนะครับนี่คือความถนัดของคนนะครับมีอยู่สี่กลุ่มโอเคไหมครับแล้วก็ในเรื่องการเชียร์พี่การเชียร์ที่บอกว่าสำคัญนะพี่ก็คือเชียร์ตนเองคนเราต้องเชียร์ตนเองอยู่เสมอพี่เชียร์ตัวเองไปเรื่อยเลยอย่าไปถึงจุดที่เป็นโรคซึมเศร้าโอเคไหมครับต้องเชียร์ตัวเองพี่ไม่มีใครเชียร์เราก็เชียร์ตัวเชียร์ตนเองทีมไหนอยากดีพี่ไปเชียร์กันเองทีมไหนอยากดีพี่ไปเชียร์จากห่วยพี่ครับ เราไม่ต้องไปซื้อรถยนต์ราคาคันละสามล้านหมู่บ้านหนึ่งอาคิดเป็นหมู่บ้านหนึ่งแล้วกันต้องเก็บเห็ดไปซื้อ รถยนต์ราคาคันละสามล้านแต่อีกหมู่บ้านหนึ่งซื้อคันละห้าหมื่น แต่เอามาซ่อมมาใช้พี่ครับซ่อมไปนานแล้วก็จะเก่งขึ้นถูกไหมครับพี่แต่มันราคาแค่ห้าหมื่นเองไง เราไม่ต้องเป็นหนี้เหมือนหมู่บ้านแรกไงโอเคไหมพี่ นานขึ้นเราจะเก่งขึ้นเนี่ยอะไรก็แล้วแต่ต้องจากห่วยเราไม่จำเป็นต้องว่าเราต้องไปซื้อเทคโนโลยีสุดยอดราคาแพงจากต่างชาติมา แต่เราทำในหมู่ของเรากันเองเนี่ยพี่ผมไม่ได้บอกว่าให้ประเทศทำแบบผมนะ ผมบอกว่า แค่ใครสักคนนะพี่มาเริ่มจากห่วยไปด้วยกันนะพี่โอเคไหมครับต่อไปครับพี่ต่อยอดพี่ครับวันนี้เราทำโทรศัพท์มือถือได้ไม่ดีหรอกอาจจะแค่ฝึกให้ขีดปุ๊บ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 เป็นตัวเลขแต่พี่ครับ ถ้าเราต่อยอดต่อเนื่องพี่ครับเราสามารถทำให้แร่ธาตุที่ราคาไม่แพงเท่าไหร่มันก็แพงอะแหละแต่มันใช้นิดเดียวพี่ราคาหลักร้อยหลักพันอะทำให้มันเป็นหลักหมื่นหลักแสนได้พี่โทรศัพท์มือถือแค่นั้นเองแต่ถามว่าแค่โทรศัพท์ไหมมันไม่ใช่แค่นั้นพี่มันคือทุกอย่างพี่เหมือนกับวิดีโอเนี่ยไอ้ดำทำไม่เก่งหรอก แต่พี่ครับถ้า ต่อไปจะเป็นเชียร์ประสานพี่เชียร์ประสานก็คือไอ้ดำมันทำไม่เก่งหรอก แต่ถ้าพี่ที่เก่งคอมพิวเตอร์เก่งทางด้านการผลิตสื่อ เอามาเข้ากับเทคนิคการอ่านเกมของผมนะครับพี่ครับมันจะไปไกลมากพี่นะครับแล้วก็ถ้ารวมทีมกันได้ร้อยคนพี่ครับแค่ทำ YouTube เนี่ยถ้ามารวมตัวกันร้อยคนน่ะสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นจากทีมร้อยคนเนี่ยพี่จะมีคนดูมากมันจะมีไอ้วิดีโอของคนจีนอยู่คนหนึ่งที่เขาได้เป็นพันล้านเลยพี่เขาไม่ได้พูดมากด้วยนะ เป็นผู้หญิงอะผมจำไม่ได้อิฉีหลีอิฉีมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับพี่ลิควิฉีนะครับพี่ประมาณนั้นนะครับออกเสียงก็ไม่ถูกหรอกแต่พี่ครับถ้ามีใครสักคนมารวมตัวผมนะครับตอนนี้พี่แล้วเรามีความสามารถ หลากหลายเรามาสร้างแบบอย่างดีๆด้วยกันพี่ครับแค่ถ่ายลงวิดีโอเนี่ยช่วยคนเนี่ยผ่านวิดีโอ YouTube นี่แหละ รายได้ก็เยอะมากแล้วพี่เห็นไหมครับมันคือการเอามารวมกัน นะครับ เซียนพี่ เซียนเนี่ยคือเราไม่จำเป็นต้องให้ประเทศไทยเนี่ยเก่งมือถือกันทุกคนในประเทศไม่ต้องพี่เอาแค่คนกลุ่มหนึ่งที่เป็นเซียนมือถือแค่ประเทศไทยแค่นี้ประเทศไทยก็รวยแล้วครับพี่เซียนเกษตรเซียนช่างเซียนรู้แจ้งเห็นจริงเซียนในการเชียร์พี่ พี่คิดดูเซียนซึ่งสามารถพัฒนาไปถึงครูเซียนครูเซียนก็คืออะไรคนที่ไม่ใช่แค่เก่งแต่สอนคนอื่นให้เก่งได้ด้วยนะครับพี่ไม่แน่นะครับพี่ไอ้ดามเนี่ยมันอาจจะสามารถสอนคนให้อ่านเกมได้ด้วยไอ้ดามก็จะกลายเป็นครูเซียนไงพี่ นึกภาพพี่ครูเซียนอ่ะเขามากินข้าวด้วยกันเขามาเล่นด้วยกันบ่อยๆ ครูเซียนการเกษตรครูเซียนด้านงานช่าง ครูเซียนงานด้าน ด้าน เอ ไอ ครูเซียนด้านการรู้แจ้งเห็นจริงครูเซียนด้านการอ่านเกมครูครูเซียนด้านการเชียร์พี่เขามารวมกันสักพักมันจะเกิดภูมิปัญญาใหม่มันจะเกิดนวัตกรรมใหม่มันจะเกิดผลิตภัณฑ์ใหม่ มันจะเกิดเครื่องมือใหม่ๆที่ไปช่วยพวกเราได้อีกมากที่บอกว่าภูมิปัญญาเสร็จปุ๊บพัฒนาเป็นสื่อตำราดีๆแบบกลั่นหน่อยพี่แล้วก็หมู่บ้านหนึ่งเขาทำเองไม่ได้หรอกแต่เรามีทีมครูช่วยเขามีปัจจัยเสริมไปช่วยเขาพี่ครับเราสร้างกลุ่มดีๆขึ้นได้หนึ่งกลุ่มสองกลุ่มแล้วกลุ่มเหล่านี้ ไปช่วยคนให้ ดีขึ้นได้พี่ มันดีไหมล่ะ นะครับมันสบายพี่ผมบอกเลยนะครับตอนเนี้ยสบายแล้วจริงๆพอดูจากเครื่องมือมือนี้แล้วนะครับก็ ฝากว่า เอาไปทำการบ้านต่อ แล้วไปลองนึกลองใช้ดูแล้วพี่จะเห็นว่า มันจะบอกว่ามันจบแล้วนายก็ว่าได้ครับพี่ มันจบแล้วนายพี่ คือผมมันไม่ใช่คนเดียวเก่งไงพี่ มันคือการรวมกันเก่ง มันไม่ใช่คนทุกคนจะต้อง จะต้อง ผลิตคอมพิวเตอร์เป็นผลิต เอ ไอ เป็นคนทุกคนจะต้องมีเงินไม่ใช่พี่ บางคนถ้าเป็นคนที่เก่งอะ แต่ไม่ดีและใจบุญอะพี่ครับบางครั้งเขาทำขยะให้โลกใบนี้มหาศาลเลยนะพี่คือดีดีเลิศเลิศแบบร่ำรวยมหาศาลอะแต่สร้างขยะมากมายอะผมไม่ได้บอกให้ไปด่าคนคนนั้นนะ แต่ผมบอกว่า บางคนนะมารวมกลุ่มกันพี่ แค่บางคนนะครับ อย่างที่บอกไปก็คือวิดีโอนี้อยากให้ทำการบ้านแต่ทำการบ้านประกอบกับ อีกหลายวิดีโอครับพี่ครับ ขอบพระคุณมากเลยนะครับก็อยากฝากให้บอกต่อไปเลยพี่บอกบอกต่อไม่ใช่บอกบอกดูหน่อยบอกว่าวิดีโอนี้ดูแรกๆมันอาจจะไม่ตื่นเต้นเท่าไหร่หรอก แต่พอดูไปจริงเนี่ยโอ้มันคือประโยชน์มหาศาลเลยนะอย่างที่บอกพี่ๆนักข่าวก็บอกอย่างนี้แหละพี่อยากให้ไปดูไปเจาะแล้วก็บอกว่าวิดีโอนี้มันไม่ดีเท่าไหร่หรอกแต่คนไทยทุกคนต้องดูอะไรประมาณนั้นนะพี่ นะครับง่ายๆพี่บอกพี่ๆนักข่าวแล้วข้อมูลเหล่านี้จะไปถึง พี่ๆที่เก่งดีและใจบุญจริงๆครับพี่ฝากจริงๆครับพี่ พี่ๆที่เก่งดีและใจบุญนะ พอเวลาท่านมารวมตัวกันไม่ได้บอกว่าต้องมีกลุ่มเดียวนะครับอาจจะเป็นสิบคนร้อยคน ที่มารวมกลุ่มกัน บางท่านอาจจะโอ้นี่คือก็เก่งดีใจบุญกลุ่มสิบกลุ่มร้อยอาจจะรวมกันเป็นพันไงพี่เป็นเรื่องปกติแล้วมันจะช่วยแล้วคือคนเหล่านี้คือเขาข้าม ประมาณว่าเขาข้ามเขาข้ามการที่จะต้องมา เหมือนกับคนมีอารมณ์ทางเพศอะพี่ไม่ไม่ต้องไปทำร้ายคนอื่นอะคือ คู่รักของเราไม่อยากจะร่วมเพศเราก็ไม่ ไม่ไปฝืนอะพี่เข้าใจปะแล้วก็ คือไปทำอย่างอื่นก็ได้อะไรประมาณนั้นอะ คือเราไม่รวยก็ได้แต่เรามีความสุขอะพี่เข้าใจไหมคนพวกนี้เขาไม่ได้ จะมาแย่งชิงจะมากดขี่ข่มเหงใครอะพี่คือคนประเภทนี้มีอยู่เพียงแต่กระแสทุกวันเนี้ยยังไม่เปิดโอกาสให้คนเหล่านั้นมารวมตัวกันแค่นั้นเองจริงๆพี่แค่นั้นจริงๆ คือแต่ตอนนี้กระแสมันเปิดโอกาสให้คนเหล่านั้นมารวมกันแล้วพี่กระแสจากไหนก็คือหนึ่งผมทำวิดีโอไว้แล้วอธิบายแบบ ไม่เก่งอ่ะพี่อธิบายไม่เก่งเลยนะครับแต่พี่อ่ะ ไปไปแบบ ไปบอกต่อแบบเน้นๆหน่อยอ่ะครับพี่เน้นๆหน่อยบอกว่า มันอธิบายไม่เก่งหรอก แต่ อยากให้ฟังจนจบอะทนฟังจนจบแล้วก็ไปทำการบ้านต่อภาษาอะไรบางจุดมันก็อาจจะพูดผิดไปบ้าง พี่ แต่ไปทำการบ้านต่อแล้วเราไม่ใช่ว่าเราต้องเก่งตาม ตามนี้ทั้งหมดนะ เพียงแต่คนเราอ่ะเป็นสัตว์สังคมแล้วก็มีคนที่เก่งดีและใจบุญอยู่พี่ ท่านไม่ได้บอกว่าท่านจะต้องทำเพื่อเอามาส่งเสริมคนไปหมดแต่ท่านฉลาดเลือกคนที่จะช่วยเราได้ดีจริงๆมันเหมือนกับคนที่รวยมหาศาลแต่หนึ่ง เอาเงินนั้นไปทำร้ายคนอื่นสองไปสร้างแบบอย่างที่ไม่ดีเอาไว้สิ่งเหล่านี้กลุ่มคนที่เก่งดีและใจบุญเหล่านั้นท่านจะไม่ทำไงครับไม่ใช่อยู่ดีเออเห็นคนทุกข์ยากแล้วไปช่วยอ่ะพูดถึงการช่วยพี่ก็คือเราไม่ใช่ช่วยช่วยคนเวลาที่ประสบทุกข์ยากคนเก่งดีและใจบุญเหล่านั้นอ่ะแต่ท่านจะช่วยคนในโอกาสที่มีชีวิตปกตินี่แหละให้ดีไปถึงจุดที่ดีขาขึ้น ถึงเป็นวิดีโอ กลุ่มหนึ่ง สอง สามถึงเป็นดีขาขึ้นนี่ครับ ไปช่วยคนที่ถึงจุดที่ดีขาขึ้นคือไม่ช่วยคนในลักษณะที่คนตกยาก แต่ช่วยคนปกติในโลกใบนี้แหละคือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนเป็นคนปกติพี่เป็นคนปกติที่มีชีวิตปกติแต่ยังไม่ไปถึงจุดที่ดีขาขึ้นท่านเหล่านั้นจะมาช่วยคนเหล่านั้นให้ไปถึงจุดที่ดีขาขึ้นแต่ท่านจะไม่ช่วยคนที่บอกว่าโอ้ท่านใช้ชีวิตไม่ไหวแล้วฉันเป็นหนี้มหาศาลแล้วฉันมีความทุกข์เหลือเกินฉัน อันนี้ไม่ได้พูดให้เกิดกระแสดราม่านะครับแต่คนอยากช่วยเหล่านั้นก็ช่วยไปเป็นเรื่องดีครับอยากช่วยอะไรก็แล้วแต่แต่พี่ครับนึกถึงภาพคนที่พาตัวเองไปถึงจุดที่มีสุขภาพดีทั้งร่างกายและจิตใจ อยู่ในกลุ่มคนที่ดีเป็นดีเหมือนกันหมดมีปัจจัยในการดำเนินชีวิตที่ดี พร้อมที่จะตายจากโลกนี้ไปแบบดีๆมันดีไหมล่ะครับ อันเนี้ยคนกลุ่มนี้ที่บอกว่าเก่งดีใจบุญอยากให้เพ่งไปถึงจุดนั้นแต่ถามว่าช่วยญาติยามที่ตกทุกข์ได้ยากดีไหม ขออนุญาตนะครับดำเนินต่อไปครับดีมากเลยครับนะครับอันนี้ไม่ได้พูดแบบเสแสร้งแต่พูดบอกว่าให้มันดีจริงแต่อยากให้ไปคือตอนเนี้ยคนที่ไปช่วยญาติในยามที่ตกทุกข์ได้ยากโอเคครับมีเยอะและเป็นกระแสดีแล้วนะครับพี่แต่อยากให้นึกถึงการช่วยคนที่พร้อมจะดี ใกล้ๆดีขาขึ้นน่ะให้ดีขาขึ้นจริงๆแล้วเกิดเป็นกลุ่ม แล้วไปช่วยกลุ่มอื่นได้อีก แบบเป็นกลุ่มที่ดีขาขึ้นจริงๆแล้วไปช่วยอีกกลุ่มให้ดีขาขึ้นจริงๆแล้วกลุ่มนั้นเนี่ยพร้อมที่ไปช่วยคนอื่นต่อเนี่ยพี่ครับมันคือ ยุคใหม่ของโลก ผมบอกเลยนะครับ ซึ่งเป็นยุคที่ดีงามมากๆจะเปลี่ยนจากโลกนี้นะครับจากโลกที่เป็นโลกมนุษย์เนี่ยเป็นโลกที่ใกล้เคียงสวรรค์ แล้วจะดีกว่าสวรรค์ โอ้โห มันขนาดนั้นเลยเหรอ ถึงบอกว่าพี่ครับ ต้องบอกต่อวิดีโอนี้จริงๆไอ้ดามทำได้ไหมไอ้ดามก็แค่อ่านเกมไม่มีความสามารถทางด้านเทคนิค ความสามารถทางด้านการเชียร์ก็เป็นพวกที่ เชียร์เปลือพี่ผมเชียร์ทุกคนเลยพี่ผมไม่ด่าใครเลยนายกรัฐมนตรีอ่ะพี่รู้ไหมมีคนด่าทุกผมจะบอกให้รู้ว่าสงสารท่านบ้างไม่ใช่นายก ท่านนี้คนเดียวนะพี่นายกก่อนท่านนี้เป็นนายกยิ่งลักษณ์ใช่ไหมผมก็เชียร์นะพี่ ใช่ไหมพี่เพราะว่าท่านเหนื่อยพี่ท่านเหนื่อยท่านแบบ แกะอายุมากแล้วพี่ต้องไปนั่งอยู่อย่างเงี้ยแล้วให้คน แบบ คนวิจารณ์เราอ่ะบางคนถึงขั้นประนามถึงขั้นเหยียดหยามแต่ต้องเหนื่อยอ่ะเรื่องเงินมันเป็นเรื่องแบบคนไทยอ่ะพี่ถ้าหิวข้าวใช่ไหม ไปวัดข้างบ้านอ่ะ ก็มีข้าวกินพี่ เรื่องเงินเรื่องอะไรเนี่ยผมไม่ซีเรียสนะเรื่องการขาวเทาดำเนี่ยการคดโกงคอร์รัปชันพี่ผมบอกเลยว่าเห็นคนโกงอ่ะพี่ผมบอกว่าไงพี่รู้ไหมอันนี้พูดจริงสงสารเขา พี่ครับ โกงเงินหลวงอ่ะสมมติว่าโกงไปเจ็ดสิบบาท คุณเอาไปคืนใครอ่ะมันคือเงินภาษีประชาชนที่เอามาให้กับ ไอ้หลวงอ่ะพี่หลวงคือพระมหากษัตริย์หลวงคือสิ่งศักดิ์สิทธิ์พี่ คุณเอาไปคืนใครอ่ะแล้วจิตใจที่คุณคดโกงอ่ะแล้วคุณคดโกงคนหมู่มากอ่ะมีประโยชน์อะไรอ่ะพี่พี่เข้าใจใช่ไหม มันยากอะไรอย่างถ้าใครถามว่าดามสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงเหรอพี่ครับ พี่เคยเห็นไหมไส้เดือนใส่ขันไว้ถ้าเราไม่เอามือมือไปจิ้มเขาอ่ะเขาไม่เห็นเรานะโอเคไหมครับพี่ เราเห็นเขาเป็นตัวอย่างนั้นอ่ะแต่เขาเห็นตัวเองอ่ะเป็นตัวยังไงเขาอาจจะเป็นแค่ความรู้สึกที่ดั้นด้นไปใน ในดินในมูลสัตว์ในเศษซากอาหารแล้วอร่อยก็ได้เป็นแค่นั้นจริงพี่แล้วเราคิดว่าเราเป็นตัวอย่างเงี้ย แต่มันจะมีตัวอะไรไหมอ่ะที่เห็นเราได้ชัดเจนอ่ะแต่เราไม่เห็นมันเลยอ่ะเขาอาจจะเห็นเราเป็นออร่าก็ได้พี่ถึงบอกว่า อย่าให้ความเกลียดเกิดขึ้นเผื่อว่าโตขึ้นไปเราจะได้เป็นหล่อเกิดเป็นคนแล้วก็หล่อขึ้นเกิดเป็นเทวดาก็หล่อมากๆช่วยคนมากๆแล้วเราจะประสบความสำเร็จ ช่วยให้คนรวยได้มหาศาลแล้วเราจะแบบ สุดยอดในความรวยอะไรประมาณนั้นพี่เห็นไหมครับพี่เหมือนกับตอนเนี้ยพี่บอกต่อวิดีโอไปเนี่ย พี่แบบใจร่มๆพี่ใจสบายๆบอกไปเลยพี่เฮ้ยมึงไปดูให้จบวิดีโอเนี่ยดูให้จบดูให้จบดูให้จบแค่นั้นเองพี่นะครับดูให้จบไม่ต้องคิดมากดูให้จบแล้วบอกต่อพี่ๆนักข่าวดูให้จบแล้วบอกต่อดามไม่ต้องเก่งไงพี่ไม่ต้องเก่งเลยผมไม่ใช่คนที่รู้แจ้งเห็นจริงด้วยซ้ำไปแต่ถ้าถามว่าจะทำให้รู้แจ้งเห็นจริงได้ยังไงอ่ะ เพื่อให้รู้ว่าจะทำให้รู้แจ้งเห็นจริงตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าเอ้ยเป็นเป็นอรหันต์แล้วกันทุกคนต้องทำยังไงพี่ก็จะไปดูว่าจะทำมือถือเนี่ย ให้เกิดขึ้นจริงได้ทำไงพี่ครับเราก็อันนี้อยากให้ประเทศไทยหนึ่ง ปลดหนี้ก่อนสองอยากให้ภาษาไทยเนี่ย คือต่อไปคนไทยไม่อยากเรียนภาษาอื่นแล้วคนไทยส่วนใหญ่นะเราจะไม่มีภาษาอังกฤษในอนุบาลแล้ว โอเคไหมพี่ต้องไปเรียนเองอ่ะต้องไปหาเรียนเองอ่ะจะมีแต่ภาษาไทยอย่างเดียวนะครับต่อไปประเทศต่างๆเนี่ยจะบรรจุภาษาไทยให้เป็นภาษาที่สองอย่างแน่นอนแล้วต่อไป เขาก็จะกลายเป็นภาษาไทยเป็นอันดับหนึ่งผมจะยกตัวอย่างให้ฟังเราอยากผลิตมือถือได้พี่เราก็ไปเริ่มสอนกันตั้งแต่ไอ้ นับหนึ่งของมือถือสิโอเคไหมพี่แล้วเราก็ฝึกนับหนึ่งนับสองนับสามนับสี่นับห้าแล้วต่อไปมันจะนับเจ็ด แปด เก้าไปถึง หนึ่งพัน ได้เองพี่ แต่ต้องให้เขาเล่นสนุกกับการนับหนึ่งก่อนมันเหมือนกับอยากให้คนบรรลุอรหันต์เนี่ยก็พระพุทธเจ้าท่านท่านรับคนเข้ามาเป็นศิษย์ท่านบอกไงรู้ไหมท่านบอกว่าเธอจะมาเป็นศิษย์ฉันเหรออ่าถ้างั้นเธอจงเป็นนักบวชโอเคไหมครับจากนั้นเธอไปอยู่ในสถานที่ที่สบายจะเป็นโคนไม้จะเป็นเรือนว่างก็ได้หรือจะเป็นอะไรก็ได้ที่เธอสบายจากนั้นให้เธอ ใส่ใจลมหายใจเข้าออกและปรับกายใจให้สบายคือ ละนิวรณ์ห้าก็คืออะไรที่มันเกิดขึ้นแล้วมันไม่ดีกับตัวเธอก็โยนทิ้งซะเมื่อเธอโยนทิ้งนะเธอโยนทิ้งได้ดีแล้วอ่ะเธอรู้สึกสบายดีแล้วนะเธอก็มาบอกฉันท่านก็เลยค่อยสอนฌานหนึ่ง สอง สาม สี่อรูปฌานแล้วก็สอนวิชาวิธีเล่นกับตัวเองอ่ะคือพระพุทธเจ้าท่านเป็นอัจฉริยะพี่แต่ท่านไม่ได้สอนบอกว่าเธอมาเหาะได้เหมือนฉันเธอมารู้วาระจิตคนอื่นเหมือนฉัน แต่ท่านบอกว่าให้มาทำตัวให้สบายก่อน คือรักตัวเองก่อนแล้วก็รู้สึกว่ามันดูแลตัวเองได้ดีแล้วก่อนโอเคไหมครับเนี่ย เพราะการที่จะเป็นพระอรหันต์หรือจะเป็นอะไรโสดาบันอะไรก็ว่าไปก็ก็เริ่มจากตัวนี้ก่อนเท่านั้นแหละครับพี่แต่ เราสามารถสร้างชุมชนสภาพแวดล้อมสร้างล้อมรั้วให้สะดวกกับการทำแบบนั้นของคนที่จะบอกว่าฉันอยากเป็นพระอ่ะ ฉันอยากเป็นพระที่หลุดพ้นอ่ะก็สร้างสภาพแวดล้อมคือคือวัดอะไรพี่แต่เป็นวัดรูปแบบใหม่ให้เหมาะกับท่านเหล่านั้นเหมือนกับที่พระพุทธเจ้าท่านบอกว่าลูกศิษย์ของท่านน่ะ เธอฝึกก่อนนะไม่ต้องไปคิดมากไม่ต้องไปพูดมากนะ บิณฑบาตเธอก็สำรวมนะสำรวมไปเรื่อยนะเธอไม่ต้องพูดนะรับเสร็จก็รับไปเฉยๆพี่คือไม่ต้องไปพูดอะไรมากอะพี่ รับเสร็จเฉยๆไป เธอจะบอกสอนคนอื่นได้เมื่อ เธอรู้วาระจิตคนตนเองได้คล่องแล้วพอคล่องแล้วเนี่ยคุณภาพของจิตมันเยอะขึ้นมันก็จะรู้วาระจิตของคนอื่นได้มันคล้ายกับเอ้ยมันทดสอบได้ง่ายอะพี่สมมติว่าผมเดินกำ กำเมล็ดถั่วไป แล้วเดินไปถามพระท่านก็รู้เลยว่าโอ้ยมึงกำเมล็ดถั่วมานะอะไรประมาณนั้นพี่เราก็ทึ่งแล้วพี่ โอเคไหมพี่ท่านไม่ต้องไปอวดอุตริมากมันเหมือนกับไอ้คุณแม่คนนึงอ่ะ พูดง่ายๆ เอาสมองส่วนอารมณ์กับความอยากเป็นใหญ่ควบคุมตัวเองไม่ได้ อยู่เหนือเหตุผลน่ะด่าลูกทุกวันจนลูกเสียคนนะพี่ นะครับ แต่พอไปใส่บาตรแบบ นอบน้อมมากเพราะคิดว่าตัวเองจะได้บุญไงแต่พระท่าน ไม่พูดอะไรที่ที่คนไม่รู้เรื่องแต่ท่านบอกว่าการด่า ลูกของคุณเนี่ยเป็นการทำร้ายทั้งตัวเองทั้งคนอื่นและประโยชน์ของโลกใบนี้อย่างยิ่ง พี่ครับ ทึ่งเลยพี่ ทึ่งเลย ไม่ต้องงงพี่ต่อไปเขาจะมาสนทนาธรรมมาเรียนรู้มาปฏิบัติขั้นต่อๆไปได้ดีแล้วจะปฏิบัติยังไงไปอยู่ในที่สบาย ดูแลตัวเองให้ดีให้สบายละนิวรณ์มีสติในลมหายใจได้ครบวันไหม แค่นั้นเองพี่มันง่ายมากครับพี่ครับนับหนึ่งนับสองนับสามแล้วเขาจะไปนับสี่ได้เองพี่ครับคนบอกว่า บันได หนึ่งพัน ขั้น เขาไม่ เขาเดินขึ้นบันไดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าไม่ได้อะเขาจะไปต่อได้ไหม คุณคุณเอาบันไดขั้นที่หนึ่งถึงขั้นที่ร้อยเขาออกไปอ่ะแล้วคุณบอกให้เขาไปขั้นที่หนึ่งร้อยหนึ่งไปถึงขั้นที่พันอ่ะมันเป็นไปไม่ได้พี่จะมือถือจะรถยนต์จะอะไรก็แล้วแต่ในโลกใบนี้จะเป็นการอะไรความ ถนัด คูณผลงานคูณเชียร์ คุณต้อง นับหนึ่ง ให้ได้ก่อนโอเคไหมพี่แล้วเนี่ยใครก็แล้วแต่ที่นับหนึ่งได้ก่อนวิดีโอนี้จะยาวหน่อยผมจะบอกเลยว่าวิดีโอนี้ต้องจบพี่ต้องจบถึงขั้นที่พวกเราอะไปบอกต่อวิดีโอจริงๆแล้วผมก็จะแบบตื้อ ตื้อใครก็แล้วแต่ให้ดูวิดีโอนี้จริงๆเพราะว่ามันเกิดขึ้นแล้วพี่ ผมบอกแล้วว่ามันเกิดขึ้นแล้วนะครับ มันเกิดขึ้นแล้วไม่ต้องรอใครเลยครับพี่ ไม่ต้องรอเลยนะครับ มันเกิดขึ้นได้อย่างแน่นอนนะครับก็ฝากขอบพระคุณครับพี่ที่พี่จะบอกต่อวิดีโอนี้เลยนะพี่แล้วก็แบบตื้อตื้อแบบดูหน่อยนะดูให้จบนะดูให้จบนะนะครับ ดูให้จบจริงๆแล้วก็บอกพี่ๆนักข่าวว่าออกข่าวไปเลยว่าโอกาสอันสดใสเนี่ย มันเกิดขึ้นแล้วในแผ่นดินไทยครับพี่ครับ มันไม่ได้มีอะไรดามไม่ด่าใครเลยพี่สงสารพี่คนทำผิดสงสารพี่ครับมันมันเหมือนกับข่าวข่มขืนนะพี่โอเคผมก็เจ็บเจ็บช้ำนะ เจ็บช้ำแทนอ่ะคนที่โดนข่มขืนแต่คนที่ข่มขืนน่ะโดนหนักกว่า โดนหนักซ้ำๆซ้ำๆจนกว่าจะสำนึก ครับพี่โอเคครับขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ